คราวนี้คำสั่ง man เนี่ย เนื่องจาก man เนี่ยจะเยอะมากนะครับ จะเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นในเครื่องนี้นะครับ ผม man man อะไรดีครับ man history แล้วกันนะครับ สังเกตตัวเลขนะครับ man หนึ่งนะครับ ก็เป็น section นะครับ เป็น section มีหลาย section นะครับ man เนี่ยครับ ในกรณีนี้ man หนึ่ง ผมดูตอนท้ายนะครับตอนนี้เป็น man หนึ่งทั้งหมด V L เดี๋ยวนะครับ ผม man man id man หนึ่ง shift G นะครับ อ่ะคำสั่งนี้ดีกว่าครับ man rpm build rpm build อ่า เจอแล้วครับ นี่คือ man หมายเลขพวกนี้ครับ จะเป็น section นะครับ จะเป็นนี่ก็คือ man แปดนะครับ หรือบางทีก็มีหลายฉบับนะครับ มีหลายฉบับ หลายอันนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ มันมี man หนึ่ง man แปด man ห้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาคำสั่ง man ยังมีความพิเศษอีกหน่อยหนึ่งครับ เราสามารถที่จะ search man ได้นะครับ เช่นผมต้องการใช้คำสั่ง man ลบ k นะครับเป็นการ search search อะไรดีครับ search คำว่า se linux นะครับนะครับ search คำว่า se linux อย่างนี้ เขาก็จะไป search มาว่ามีคำว่า se linux ในไฟล์ไหนไฟล์ไหนบ้างนะครับเห็นไหมก็จะมีหมายเลข แปด หมายเลข ห้า นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานยังไง เพราะฉะนั้นก็เราสามารถใช้ man ลบ k เพื่อค้นหาที่เป็น keyword ได้ก็สะดวกในการที่เราใช้งานนะครับ หรือผมบอกว่า search f context อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะครับ หรือผม search se linux นะครับ f context อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ man ลบ k นะครับ มีประโยชน์นะครับ man ลบ k ต่อมาคำสั่งใน shell อีกคำสั่งหนึ่งซึ่งเราได้ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือคำสั่ง execute นะครับ exec นะครับคำสั่งนี้ ลองทดสอบดูนะครับ ลองทดสอบดู ให้เราพิมพ์คำสั่ง ls นะครับ ps ลบ ef นะครับ ลองลองคำสั่ง bash นะครับ ลองคำสั่ง bash นะครับ now p ps ลบ ef grep bash ครับ